ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป vietnam เป็นทริป 4 วัน 3 คืน ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมง อุ้ย เปลี่ยน <laughs> รูปแป๊บนึง <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา 7:48 นะครับ เราจะบินตอนประมาณ 9 โมงครึ่งประมาณนั้นใช่ไหม
9:50 เดี๋ยวเราจะไปเข้าเกตกันแล้วเนาะเดี๋ยวไปเจอกันข้างในเกต
โอเค let's go
โอเค บ๊ายบาย เมื่อกี้นะคะเกิดอุบิเหตุนิดหน่อยอุบิเหตุยังไง
ก็คือเป็นแม่ลูกกันใช่ไหมแต่ว่าเราใช้คนละนามสกุลกัน
อืม
ก็คือ
อ่า
ฮารุใช้นามสกุลพ่อส่วนแม่ก็ใช้นามสกุลแม่
อ่าอืม
แต่เขาไม่ได้ใช้นามสกุลแม่เขาไม่ได้มากับพ่อ
อืม อืม เขาก็เลยคิดว่าเราไม่ใช่แม่ลูกกัน
เขา
พ่ออนุญาตให้ไปนะ
อะไรประมาณนั้น แต่พ่อเราหายไปไหนไม่รู้
<laughs>
<laughs> ไม่น่ามาอนุญาตได้เท่าไหร่
ตอนนี้เราจะไปเดินไหนคะ
เราจะมาหาหนมกินกันครับ นี่เพื่อนบอกมาว่าฮารุไม่เอาหนมที่สนามบินแล้วนะ
<laughs> จะเอาขนมที่ฮานอยใช่ปะ
แต่อะไรอันเนี้ยเนี่ย
เดี๋ยวจะบอกว่าเมื่อคืนแม่ไม่ได้นอนเลยแม้แต่นาทีเดียวไม่ได้นอนเลย
ฮารุก็ไม่ได้นอนเลยอยากเล่นเขานอนแบบเต็มที่
ใช่ไหม ฮารุนอนไปประมาณ 3 ชั่วโมงประมาณนอน0
3 ชั่วโมง
ชั่วโมง
สุด
แล้วระหว่างขับรถคือเป็นไงฮารุ
โอ้โห แม่ตะโกน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแล้วฮารุก็หลับแล้วก็สะดุ้งขึ้นมาทั้งทางเลย
เพราะอะไร
แม่หลับใน
<laughs> อันนี้ชอบเหมือนอารุเลยอะชอบที่สุดคืออันเนี้ย
ก็กินด้วยกันไม่ใช่เหรอ
รสที่ชอบที่สุดนะ
มิ้ว
มีรสเนี้ยชอบที่สุดแล้วก็รสนี้สองรส
นี่ ไม่เขาชอบอันนี้กับอันนี้ แล้วก็อันนี้
เอามาชอบแค่สองอันนี้
ชอบ 3รส โอเคนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเครื่องกันแล้ว คืออากาศในเนี้ย โคตรหนาวในรถบัสอะหนาวมาก
นานาชาติ da nang ประเทศ vietnam เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เวลาท้องถิ่นในขณะนี้คือเวลา 12:22 นโดยประมาณครับ เพื่อความปลอดภัยขอความกรุณายังคงนั่งประจำที่
อืม
เรามาถึง vietnam แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าอากาศยาน vietnam มันชื่ออะไรอ่ะ ที่นี่เรียกว่าสนามบินอะไรคะ
สนามบิน da nang เลยครับผม
da nang อ๋อ โอเค มาแล้ว เป็นไง หายปวดหูยัง เข้าตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็เราไปเจอกันข้างนอกนะคะ ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
อยู่สนามบิน da nang
ประเทศ
vietnam
สบายเนาะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สนามบิน da nang ใช่ไหม da nang เนาะ da nang นี่เป็นภาคกลางของประเทศ vietnam นะคะ ถ้าไม่ผิด <laughs> อันนี้ทำไมมันมีรูเหรอคะ
ไม่ใช่ มันเป็นปลา
<laughs> ปู
มันมีอันนี้ครับสำหรับน้ำจิ้มถ้าเป็นของ
ใช่ค่ะ
vietnam ถ้าท่านไหนอยากลองทานคือพริกกับซีอิ๊วเขาจะทานไม่ว่าจะอาหารเราจะเจอเกือบทุกมื้อเลย จะเจอซีอิ๊วกับพริกอันนี้ แต่บางมื้ออาจจะเป็นน้ำปลานะครับ
อ๋อ อืม
ลองทานดูหรือน้ำจิ้มชั้นนำก็ได้นะครับผม อันนี้เป็นน้ำจิ้มชั้นนำครับชั้นนำมาเองเนี่ยแหละครับผม
<laughs> อ๋อ ฉันนำหมายความว่าฉันนำมาเองนะคะลูก เมื่อกี้เราทานอาหารใช่ไหม เราก็มากับกรุ๊ปทัวร์ของวิริยะประกันภัยใช่
วิริยะประกันภัย
เราก็มาในนามตัวแทนของวิริยะประกันภัย เราก็เลยได้มาเที่ยวที่ประเทศ vietnam เพราะว่าวิริยะก็จะดูแลเราถือ
ใช่เขาบอกว่าเนี่ยกระเป๋าอันเนี้ย
อ่ะ
ถ้าสมมุติอยู่ข้างหลังมันจะเป็นของคนอื่นเขา
อ๋อ ข้าง
ถ้าอยู่ข้างๆ
คือเป็นของกัน
คนละครึ่ง
คนละครึ่งถ้าอยู่ข้างหน้าเป็นของเรา
แต่อยู่หน้าเป็นของเรา อันนี้เป็นอะไรนะ
อันนี้เป็นเรือกระด้ง
อันนี้เป็นเรือกระด้งนะครับเห
ว้าว ว้า
มือนตอนที่อยู่ในรถเขาบอกว่าเรือกระด้งสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเรือของชาวประมงใช่ไหม
ใช่
เอาไว้หลบภาษีฝรั่งเศส
ใช่เขาบอกว่าถ้าสมมติเป็นรูปเรือก็จะเสียภาษีไงเมื่อสมัยก่อนแต่ถ้าไม่เป็นรูปเรือใช่ไหมมันก็จะไม่เสียภาษีชาวประมงก็เลยแปลงจากเรือที่มันเป็นทรงเรือกลายเป็นเหมือนกะละมังแต่มันก็น่ารักดีเนาะเฮ้ยบรรยากาศดีนะ
คนจะสามารถขึ้นได้2คนและจะมีคนพายอีก1คนรวมเป็น3คนนะครับ
ฮะ บรรยากาศดีเนาะไม่ได้เอามาเมื่อกี้
ให้ซื้อเหรอ
เปล่าค่ะให้ยืมเออเราน่าจะใส่หมวกเนาะเพราะเวลาฝนตกไงจะได้กันอ๋อต้องใส่ด้วยเหร้อใส่ไหม
โอ ใส่ชูชีพหน่อย
ใส่ชูชีพ
วันนี้เหมือนฝนฟ้าคะนองอะไรนะ
อุ้ยสีเดียวกันกับชุดเลยอ่ะ
ฝนฟ้าคะนองไม่ค่อยจะดีเลยครับมีแบบอากาศค่อนข้างที่จะเย็นแล้วก็ฟ้าค่อนข้างที่จะครึ้มคล้ายฝนจะตก
ชูชีพอ่ะ เอาใส่สวยนะคะจริงเหรอเอาอีก <laughs> ฮัลโหลหันหน้าไปทางนู้นเราหมุนเหรอ เขาบอกว่าถ้าตกน้ำให้ทำยังไง
จำไม่ได้หลับ
สมมติว่ามันเกิดอุบัติเหตุตกน้ำปั๊บเขาบอกว่าให้ตั้งสติแล้วยืนขึ้น
ฮะ
<laughs> เพราะว่า
ยังไงมันอยู่ในน้ำ
มันไม่ลึก <laughs> อันนี้พี่คนขับนะคะ
อ๋อ
โอเค กามือกามือ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เขาเรียกคนพาย
ใช่ คนพายใช่ไหม โอเคนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่า มันน่าจะได้เวลาที่ครบครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ
น่าจะครบแล้วนะ
ที่สำคัญก็คือว่าสนุกมากเลยนะมาชอบ
ใช่สนุกแต่ลมแรงมาหน่อย
ใช่
กามือ
ขอบคุณค่ะ โอเค
Download your phone one.
อ๋อ ดาวน์โหลด อ๋อ โอเค
5 minutes, okay? 5 minutes after, okay.
อ๋อ โอเค
โอ้
อืม
อันนี้คือ100,000 ดองนะครับหรือ 150 บาท
ใช่ เฮ้ย
ท่านไหนจะเข้าน้ำเชิญนะคร
น่ารักจังเลย
ับ
Welcome drink ชนเชียร์ โอ้โห แรงมาก โอ้โห รู้ จริงแล้วลงน้ำก็ได้นะ ไม่แวะค่ะ 212 224อ๋อไม่ใช่ 236 248โอเค 217
โอ้โห
อะไร
โคตรเย็น ห้องถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
อืม โอเคเลยอะ
โอเคเลย
มันเป็นห้องอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฮันนีมูน
ฮันนีมูนสวีท
เอ้ยแต่เราไม่ได้ห้องฮันนีมูนว่ะ
โอ้ทำไมเราไม่ได้ห้องเตียงใหญ่อ่ะ
ดีแหละ
ทำไมอ่ะ
นอนแยกไง
ไม่เอาอยากนอนคู่
ไม่ต้อง
ขอร้องเธอ please
เขาบอกว่าไอ้ของพวกนี้มันมีพิษนะครับไม่ใช่กินแล้วเสียชีวิตนะครับเป็นพิษต่อกระเป๋าตังค์ตอนเช้า
<laughs> อ๋อ พี่ออฟ เสียงพูดเพราะ ไหนอะตรงไหนอะที่เขาไปดูกันอะ
ตรงนี้สวย
เออ
ซื้อไปติดที่บ้านไหม
อยากถ่ายรูปอะ
ซื้อโคมไปติดที่บ้านนะ
อืม
ไม่เอา
ว้าว เดี๋ยวกินนะเดี๋ยวเดินมา เฮ้ยชุดสวยจังเลยอยากใส่ชุดอย่างเงี้ย อือหือ ว้าว มาแล้วค่ะคุณฮารุ โอ้ยชุดเท่ไปไหนเนี่ย
โอเค ตอนนี้เขามาหาอะไรกินนะครับ ไปเจอไอติมอันนี้มา
ไอติมราคาเท่าไหร่หันมาทางนี้
30,000 ดอง
เป็นเงินไทยเท่าไหร่เนาะ
20 กว่าบาท นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ โอเค ได้อยู่
อ้าว
อร่อย ตรงข้างนอกมันจะเป็นช็อกโกแลต แล้วก็เหมือนมีแบบ อะไรกรอบๆด้วยอ่ะ แล้วก็อร่อยดี แล้วก็ช็อกโกแลตก็อร่อย เยี่ยม
ได้เวลากลับห้องนอนแล้วค่ะ เรานอนฮานอยเมมโมรี่รีสอร์ทแอนด์สปา ไป let's go.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้เปลี่ยนห้องกับพี่ออฟใช่ป่ะ เออใช่พี่ไกด์นะครับ
น่าจะใช่
เพราะว่าห้องเราเนี่ยมันมีประตู และตอนแรกเขาไปเปิดหนึ่งตู้เสื้อผ้า เปิดมาจ้าเอ๋มันเชื่อมกันได้กับพี่ไกด์อีกคนหนึ่งเป๊ะ
แล้วก็เลยย้ายห้องจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากย้ายหรอกถ้าสมมติว่าย้ายแล้วมันได้เป็นเตียงเดี่ยวนอนกอดกับฮารุมาม่าก็โอเค
ไม่กอด ไม่กอด
มามานอนคนเดียวมาม่าเหงา
เขาจะนอนปลายเตียง ห้องน้ำห้องอะไรอะไรก็มีเหมือนเดิมเลยนะครับ เพิ่มเติมคือเตียง2คู่นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตู้เย็น นี่ไง ตู้เย็นสวยดีนะ ชอบ โอ้สดใสดี ไปเขาขอแยกไปซักเสื้อก่อนครับ เสื้อไม่ไหวแล้ว ดู
บ๊ายบาย อ่ะเหรอ กดอ่านเลยเหรอ
ใช่
จริงจัง
เอามาไม่
เว้ย
กดปิดกดปิดกดปิด
ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้านอนแล้วห้องนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะเพราะว่าห้องน้ำก็ดูหรูหราเตียงก็นุ่มๆว้ายสบายจังเลย
เรานอนปลายเตียง
ไม่เธอต้องนอนกอดกับเรา
ไม่
ไม่ได้เธอต้องนอนกอดกับเราเธอมีหน้าที่กอดกับเราเท่านั้นเราอุตส่าห์ย้ายห้องก็เพราะว่าเราต้องการจะกอดกับเธอแล้วถ้าสมมติเธอไม่กอดกับเราแล้วเราจะกอดกับใครเราอยากกอดกับเธอโอเคนะ
จะซักเสื้อแล้วเธอเสื้อเรานะ
ง่วงมากเรานอนแล้วบ๊ายบายปิดคลิปเลยปิดคลิปเลยปิดคลิปเลยเราลองเปิดทีวีของ vietnam ดูไหมเราจะได้รู้ว่ามันเป็นไงไหนมาดูดิฮอยอันช่องสอง ฮอยฮอยฮอยรู้สึกฮอยอันทุกช่องเลยนะ อันทุกอันเลย เราว่าเราไปเปิดน้ำอุ่นเธอหันมา ทางนี้หน่อย เธอ
ไปเร็ว
รอตรงนั้น
น้ำเปิดเอง จะรั่ว
ถ้าเรายืนตรงนี้นะคะหน้าก็จะพอดี แต่ถ้าเราไปตรงนี้หน้าก็จะสว่างเกินไปแล้วหน้าก็จะไม่สวย เราก็ต้องรู้จักระยะในการยืน โอเค
แต่ตอนนี้อยากซักเสื้อแล้ว
ค่ะเอามาเลย เดี๋ยวจะซักให้ ใจให้หน่อยได้ไหมที่พี่ก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอน เอ๊ะ แค่เห็นตอนพี่ชิดยิ้มมันก็ละลายถึงหัวใจ ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เกี่ยวแป๊บนึง ปิดคลิปแป๊บนึง คุณฮารุลุกขึ้นมาปิดคลิปก่อนแป๊บเดียว เร็ว
ๆเอ้ยแค่สภาพก็ไม่ใช่แล้วแม่
โอเคค่ะ นั้นวันนี้เราขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องใช้แรงและพลังเยอะมาก ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่งแล้ว เขาบอกว่าจะปลุกที่ 5:30 6 โมง 7 โมง เอากระเป๋าลงข้างล่าง ไม่เหลือเวลาแล้ว ตอนนี้ 5 ทุ่มครึ่งแล้ว ฝันดีนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ วันนี้มามาจะกอดทะลุนะ กอดให้แน่นเลย
เฮ้ยอย่ามายุ่งออกไป
ไม่ ไม่ อย่า ปิดไฟปั๊บกอด บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ เราจะไปไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะมาบอก